NCT Universe ใน 4 ธันวาคมนะเหลือ 21 คนนะอุ้ยเนี่ยเด็กคนเนี้ยอย่าบอกนะว่าจบแค่นี้จริงปะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกับบูมบีมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียน Reaction กันอีกแล้วนะคะและในวันนี้นะคะบูมบีมนะคะก็จะมา Reaction ตัวอย่างแรกของน้องๆ NCT นะคะซึ่งตอนนี้นะคะน้องๆ NCT นะคะได้ทำการปล่อยตัวอย่างนะคะอัลบั้มเต็มชุดที่ 3 ที่ชื่อว่า Universe ออกมาแล้วนะคะเป็น NCT 2021 นะทุกคนตามมาจากตั้งแต่ NCT 2018 NCT 2020 แล้วก็ตอนนี้เป็น NCT 2021 แล้วนะคะและในอัลบั้มนี้นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 21 คนนะทุกคนทั้งที่ตอน 2020 ก็คือมีอยู่ด้วยกัน 23 คนแล้วนะ แต่อัลบั้มนี้เหลือ 21 คนนะทุกคนก็คือ น้องวินวินเหมือนว่าจะติดถ่ายทำหนังที่จีนนะคะส่วนน้องลูคัสก็ อย่างที่เข้าใจกันเราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะทุกคนก็แบบ ก็ขอให้น้องกลับมาเร็วๆแล้วอยากจะบอกว่าตอนแรกนะตอนที่เขาปล่อย NCT 2021 ออกมาใช่ปะยังไม่ได้กำหนดเลยว่าจะมีสมาชิกเท่าไหร่อ่ะใน Twitter ก็มีความเมาๆกันว่าเฮ้ยเนี่ยรู้ป่ะ ทาง SM นะปล่อยเด็กฝึกไปดูละครเวทีของโดยอง5 คน เราก็แบบมีความใจเต้นละอุ๊ย ตายละ 2020 ยังมา 23 คน 2021 5 คนนั้นฉันจะต้องได้เห็นหนุ่มหล่อต้องได้เห็นหนุ่มหล่ออีก 5 คนแน่นอนฉันจะต้องเตรียมจำชื่อจำหน้าแล้วล่ะ แต่พอปล่อยออกมา เหลือ 21 คนค่ะทุกคน ก็ มีความจุกเล็กๆมีความจุกเล็กๆเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกมันเหมือนกับว่าเที่ยวที่เขาเมาส์กันไม่รู้ว่าเป็นความจริงไหมนะต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าเป็นความจริงไหมคือเขาอะเมาส์กันประมาณว่า NCT 2021 เนี่ยเหมือนกับว่า รีบปล่อยออกมาก่อนที่จะสิ้นปีเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าก็จะมี unit ใหม่เพราะว่าน้องซองชานกับน้องโชทาโร่ก็ยังไม่มี unit อยู่อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวก็จะมีแบบ NCT ยุโรปอะไรที่จะดึงจอนนี่ไป NCT ญี่ปุ่นที่ดึงยูตะไปอะไรไม่รู้ก็คือเดาล้วนๆเดากันล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยเด็กปริศนาทั้ง5คนนั้นก็อาจจะมาในปีหน้าหรืออะไรไม่รู้ก็ต้องรอดูกันนะคะทุกคนต้องรอดูกันและ NCT Universe นี้นะคะก็จะปล่อยนะคะในวันที่ 14 ธันวาคมนะคะเป็นตัว MV เนาะแต่ว่าช่วงนี้เขาอะทาง SM นะคะก็ได้ปล่อยตัวอย่างออกมาหลายตัวอย่างแล้วนะก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างแรกกันนะคะทุกคนตัวอย่างแรกที่ทางค่ายนะคะปล่อยออกมานะคะก็จะมีชื่อว่าขออนุญาตอ่านแป๊บนึงนะทุกคนเขาบอกว่าเป็น NCT 2021 YearDream Stage 0 The Seven Sense feel แบบสัมผัสที่ 7 เนาะ The Seven Sense ก็สัมผัสที่ 7 The First Encounter of a Dream ก็เหมือนกับว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของความฝัน การเผชิญหน้ากันครั้งแรกของความฝัน อะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าเรามีความแบบ The Seven Sense อะก็คือสัมผัสที่ 7 แล้วแบบ ก็เหมือนชื่อเพลงเดบิวต์ของ NCT U เมื่อก่อน ที่มีน้องเตนอะจำได้ปะเรายังจำกันได้อยู่ใช่ไหม Seven Sense นั้นอะหรือ Seven Sense นั้นอะ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย NCT 2021 จะเหมือนกับ ทวนความหลังให้เราหรือเปล่า ทวนความหลังตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปี 2021 หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคน อันนี้คือเดาล้วนๆ ก็มาดูกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าแบบว่า MV แค่ชื่อเหมือนหรือว่า เขาจงใจอะไรหรือเปล่านะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ไปดูกัน ซองชานกับโชทาโร่ อุ้ยแต่ mood and tone ดีนะทุกคน อุ้ยแทยง
이번엔
แทยง
둘.
อุ้ย เฮ้ย อันนี้คือตัวอย่างของ NCT ตอนแรกๆ ตอนที่เดบิวต์เลยใช่ปะ ตอนที่ก่อนจะเปิดตัวที่มันเป็นทะเลทรายแล้วก็มีเด็กอยู่อะจำได้ปะ เฮ้ย อุ้ยโชทาโร่เดี๋ยว อะไรอะ อย่าบอกนะว่าจะเป่าอะไรอีกแล้ว ตอนสติ๊กเกอร์ก็คือ ขุยแรงมากเลยตอนนั้นอะ อุ้ยเนี่ยเด็กคนเนี้ย นั่นเป่าจริงด้วย อุ้ย Seven Sense Seven Sense โอ้โหดนตรีใช่เลย อะไรอ่ะ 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 อย่าบอกนะว่าจบแค่นี้ จริงปะเนี่ย ทุกคนจบไปแล้ว จบไปแล้ว แบบงงๆมากๆเลย อะไรยังไง งง แต่เท่าที่รู้คือ มีไทยง มีซองชาน มีโชทาโร่ แล้วก็ Mood and Tone เป็น The Seven Sense ตอนนั้นเลย เพลงนั้นเลย แล้วก็ ดนตรีตอนจะจบก็ดนตรีนั้นเลยดนตรีนั้นเลยคือเหมือนกับ เหมือนเป็นความทรงจำในอดีต ที่มาทบทวนความทรงจำให้กับเราเป็นจุดเริ่มต้นของ NCT ที่เดบิวต์เพลง The 7th Sense แล้วก็ ตอนนี้ก็มีเด็กใหม่2คนเข้ามาอย่างนี้หรอก็มารวมกัน ในจักรวาลเดียวกันอะไรไม่รู้งงแล้วตีความมั่วซั่วแล้วตอนนี้มั่วซั่วแต่รู้อย่างเดียวก็คือว่าเหมือนเขาทบทวนความทรงจำให้เรานะตอนนี้เดี๋ยวต้องไปรอดู ตัวอย่างอื่นๆที่อาจจะปล่อยออกมาอีกว่าจะเป็นยังไงต่อนะทุกคนเพราะว่าเราคิดว่า เขาอาจจะมาทบทวนความทรงจำให้เราหรือเปล่า NCT 2021 เพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่มจำนวนสมาชิกอะเขาอาจจะมาตอกย้ำว่าเนี่ย เราอะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันทุกวันแล้วนะก้าวไปข้างหน้าแต่คุณอะยังจำได้อยู่ไหมว่าตอนเริ่มต้นของเราอะเราเริ่มต้นมาจากเนี่ยนะ The 7th Sense หรือเปล่าเพราะเขาเขียนว่า Stage 0แล้วก็ The 7th Sense ใช่ปะเฮ้ยต่อไปต้องเป็น Stage 1 2 3นี้แน่นอนเลยใช่ปะก็มารอติดตามดูดีกว่าค่ะ ตัวอย่างตอนต่อไปเอ้ยตัวอย่างตอนต่อไปพูดเหมือนนิยายเลยแต่งนิยายเกินไปแล้วนะเรา ตัวอย่างที่2ตัวอย่างจะมาเมาอีกจะมาเมากับทุกคนอีกนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เราก็จะมาเรื่อยๆนะทุกคนถ้าเรามีเวลาเราจะพยายามแบ่งเวลาปั่นต้นฉบับแล้วก็แบ่งเวลามาทำคลิปนะคะทุกคนจะได้แบบ เห็นเราตลอดเนาะจะได้ไม่หายไปไหนทั้งแบบทั้งหนังสือแล้วก็ทั้งคลิป reaction แล้วก็คลิปใน YouTube บาๆด้วยนะ ก็จะพยายามหาเวลาแบ่งเวลามาเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะถ้าใครแบบว่าเฮ้ยพี่ไม่ใช่แบบนั้นหรอกผมอะตีความว่าอย่างนี้นะหนูตีความว่าแบบนี้นะมาเมาส์กันเพราะว่าพอ NCT comeback เมื่อไหร่เราก็คือตีโจทย์กันแบบ กระหน่ำอะทุกคนคือวิเคราะห์นั่นวิเคราะห์นี่ทั้งที่จริงเป็นอะไรไม่รู้แต่เราก็วิเคราะห์ต่อไปว่าความแบบสนุกสนานของพวกเรานะคะทุกคน ก็พยายามทำความเข้าใจกับวง NCT นะเราก็เลยแบบว่าตั้งแต่ตาม NCT มาก็ เริ่มรู้สึกว่าเราชอบตีความนั่นนู่นนี่ หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้นะคะก็พอเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งถ้ายังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe ช่องของบีมด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย